ครับ
ข่าวดีเนี่ยมันมีต่อเนื่องนะครับเมื่อเราเชื่อมสัมพันธ์กับซาอุแล้ว
อืม ครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับท่านนายกก็มาแจ้งข่าวให้เราทราบกันนะครับว่าเป็นที่น่ายินดีนะฮะว่าทางรัฐบาลซาอุดิอาระเบียครับ
อืม ครับ
ประกาศยกเลิกการห้ามบุคคลสัญชาติซาอุเนี่ยมาประเทศไทยคือก่อนหน้านี้ที่เคยมีปัญหาอะไรกันเนี่ยเขาสั่งห้ามไว้ว่าคนซาอุเนี่ยห้ามเข้าประเทศไทย
อืม ครับ ครับ อืม คือมีกฎระเบียบที่เข้มงวดมาก
อืม ใช่ใช่
ครับ
แล้วในขณะเดียวกันคนไทยก็เข้าซาอุได้แล้ว
อืม
ไปท่องเที่ยวก็ได้
ครับ
อ่าเนี่ยแหละครับ ซึ่งในระยะต่อไปครับทางทททก็จะมีการเตรียมมาตรการต่างๆออกมารองรับนักท่องเที่ยวชาวซาอุนะครับ ที่เขาบอกคาดการณ์กันนะว่าน่าจะมาประมาณสัก สองแสน คนในเบื้องต้น
แล้วก็เป็นผู้ที่มีกำลังซื้อสูงด้วย
โอ้โหอันนี้ แน่นอน
ครับ
ครับ ซึ่งกลุ่มคนที่เขาคาดการณ์นะว่าของซาอุที่จะมานะก็จะเป็นครอบครัว คนทำงาน
อืม ครับ
คนกลุ่มคนรักสุขภาพคู่ฮันนีมูนเนี่ยพวกนี้อย่างที่คุณต้นบอกเลยคือมีกำลังจ่ายทั้งนั้น
อืม ครับ
นะครับ เต็มที่แล้วก็ถือว่ามีศักยภาพแล้วก็มีค่าใช้จ่ายต่อหัวนั้นสูงกว่าหลายๆชาติ แล้วก็เป็นกลุ่มที่ไม่เคยเดินทางมาไทยมาก่อน
คือเขาอยากมานะ
เออ
จากที่ผมดู สื่อไทยอ่ะที่เขาไปดูสื่อโซเชียลมีเดียของทางซาอุเนี่ย
ครับ อือฮะ
หลายคนชาวซาอุคือเขาโพสต์เลยว่า เคยเห็นประเทศไทยเห็นแต่ในสื่อ
เออ
ในทีวีใน YouTube ต่อไปเนี่ยเขาจะมีโอกาสได้มาสัมผัสความสวยงาม
อือฮะ
ความอร่อยจริงๆในประเทศไทยแล้ว
อืมอืมนี่แหละ นี่แหละครับ
สุดยอด
ใช่ แล้วซึ่งนายกอ่ะก็ฝากให้ทุกหน่วยงานเลยนะ ทุกกระทรวงทบวงกรมนะ
อืม ครับ
ให้นำประเด็นจากการสานสัมพันธ์ครั้งนี้ลองไปคิดหาวิธีซิท
ครับ อืม
ี่เราจะเป็นคู่ค้านะครับกับทางซาอุเขาในด้านไหนอย่างไรได้บ้าง
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นนโยบายไปเลย
ครับรวมถึงในส่วนของแรงงานไทยนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งมีการติดต่อเจรจาในการส่งไปทำงานที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย
อือฮึ ครับ
ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าอย่างมาก
ใช่
เร็วๆนี้เนี่ยคาดว่าจะมีการลงนามกันอย่างชัดเจน
อา
โดยท่านสุชาติชมกลิ่น
เห็นว่าจะบินไปเลยใช่ไหม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานของไทยเนี่ยจะบินไป
<chuckles> ครับ
แล้วก็จะคือเดินหน้ามาเป็นอย่างดีแล้ว
อือฮึ
อันเนี้ยเหลือขั้นตอน final แล้วว่าโอเคลงนามปั๊บทีนี้มีผลทันที
ใช่ๆ อืม
ตอนนี้ก็เชิญชวนพี่น้องคนไทย
ครับ
ที่สนใจจะไปทำงานที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย
อือฮึ
คือเขาต้องการแรงงานเยอะมากนะ
ครับ
ทั้งแรงงานทั่วไปและแรงงานมีฝีมือ
อือฮึ อืม
นะครับ ท่านไปติดต่อลงทะเบียนได้ที่สำนักงานจัดหางาน
อาจังหวัด
ในพื้นที่ของท่าน
ครับ
หรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมการจัดหางานก็ได้
อืม
พิมพ์ไป search Google ขึ้นมาเลย
ครับ
นะครับ เขาจะมีช่องให้ไปลงทะเบียน
อา
อันเนี้ย ถูกต้องเลย
ถูกต้องตามกฎหมายเลย
อ่าและมีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่ต้องกลัวโดนจับใดๆ
ครับ
ถูกต้องรัฐบาลไทยดูแลอย่างดี ก็ฝากไว้นะครับ
ครับ อา